วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นครับได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายครับ เมื่อวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายนางาโน่ได้จัดกิจกรรมพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายสำหรับช่วงภาคเช้านะครับเวลา 10 นาฬิกาทุกท่านร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับ จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ในช่วงเวลา 11:30 น.นะครับเป็นพิธีปฏิบัติธรรมและร่วมกันกล่าวคำบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายตามเสียงสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN พร้อมเพรียงกันกับผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะครับ ภาคบ่ายเป็นพิธีอัญเชิญเครื่องสักการะบูชาธรรม 105 ปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายโดยมีกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะกัลยาณมิตรพิมพันธ์โจโนะกัลยาณมิตรวันสิดาซาคาตะเป็นผู้อัญเชิญพานธูปเทียนแพ จากนั้นเป็นพิธีถวายปัจจัยปิดกองกฐินประจำปีพุทธศักราช 2565 เพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารพร้อมทั้งได้ประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระใหญ่ ในโอกาสนี้กัลยาณมิตรศรีสวัยการเกตท่านประธานบุญพิธีได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นคณะสงฆ์ได้ สวดพระพุทธมนต์นะครับ จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถานะครับได้แสดงธรรมเพื่อเป็นข้อคิดข้อธรรมในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องสำหรับกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้นะครับก็นำมาซึ่งความปลื้มปีติใจของเหล่าคณะกัลยาณมิตรที่ได้มีโอกาสมาปรารภเหตุนี้บูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ